เอ้ย ไปเอาเงินกันมาอย่างนี้มันก็ไม่ถูก ก็เห็นเห็นอยู่ว่าใครร้องเพลง
มึงไม่ มึงก็ไม่ได้ร้องเอามานี่เอาเฮ้ยไม่สบายใจต้องเข้าใจพี่ตัวนี้เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาให้ให้พี่สวยที่สุดเลยในโคราชตอนนี้เอา
เอาไหนไหนลองชูแบงค์ขึ้นมาสิ
นี่ครับเอ้ยขอบคุณครับเอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับช่างใจดีเสียเหลือเกินเป็นคนที่สวยมากที่สุดในโคราชเลย
โอ้ย พี่ให้ใครครับพี่ให้ใครครับเนี่ย
ให้หนุกโอ้ย ขอบคุณนะ เออ ฮะ เอ้ย นอกจากอาจารย์ปรีชาปัดภัยจะมาแล้วในวันนี้ เอาน้องร้อยหนึ่งเอ้ยเอ้ยเอ้ยขอยให้มันแล้วเด้อเอ้ยเอา
เอาคือมาให้เงินน้องจังสั้น
นี่เด้อเอ้ยเด้อ เราซื้อยังเราสู นี่เด้อนี่เด้ออ้าวหนึ่งร้อยบาท
เอาเงินอยู่ใสเนี่ย
วันนี้ขอเดี๋ยวเพิ่งเพิ่ง วันนี้ขอต้อนรับอีกหนึ่งศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ให้เกียรติมาเวทีเดียวกันกับนุ๊กปายครับ เบียร์ พร้อมพงษ์
ร้องไม่ได้
ร้องร้อง ร้อง เร็ว ร้อง ร้อง ร้อง
ร้องไม่ได้จริง
มึงตีมึงตีแล้วดูตีแล้วดู ตี
นี่แหละเขาบอกว่าเวรกรรมกูเนี่ย
เอางี้เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทำท่าร้องเดี๋ยวผมร้องให้พี่พี่ทำท่าลิปซิง แต่หน้าตาเขาเหมือนเบียร์พร้อมพงษ์เดี๋ยวผมจะร้องให้ เริ่มใหม่เริ่มใหม่ เออไปไปเดี๋ยวคอยร้องให้ไป ขอเสียงปรบมือต้อนรับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับเบียร์พร้อมพงษ์แกรมมี่โกลด์ครับผม ก็เลยตื่นแต่เช้าเพื่อเข้าป่าป่าดงบืนไปตามใจประสงค์ก็ตกต่ำตกสูงใจประสงค์อาจได้หมายมันต่อแขนหากว่าเป็นสายแน่นได้พ่อดอกหักดังใจโมงอย่าเด้อป่า จะแกล้งให้วางนาย บ่เห็นว่าเป็นคราบเนาะที่ทอดรูปบ่ได้ สินบรับเอาขันเจ้าน้ำสอดหัวใจดอกไม้นี้หับไว้ ได้บ่